ควงผู้หญิงไปชาย ศรรามละเลยลูบลาม ผมไม่ใช่ทศกัณฐ์ที่ถูกหันพระกร แต่ต้องมา แช่สอน พระราม กะว่ามาก่อนเขาแท้ๆ ดูสิดู น้องชายมาเร็วเว้ย แพลว โอ้เอ้ยทำยังไงล่ะทีเนี้ย ปวดหัวเลย
โอ้โห คิดว่ากลับแล้วยังมาอีกครับ
อากาศก็หนาวเป็นใจซะด้วย อันความจริงแล้วไอ้แพรวพรรณเป็นหลานของฉันนั่นแหละ แต่พอมันโตขึ้นมันสวยอดใจไม่ได้ชายเจ้าชู้เนี่ยมันธรรมชาติ แล้วเห็นลูกนะหูตาแพรวๆไว้ใจไม่ได้เหมือนกัน ทิ้งมาก่อน ทางโล่งคุณหญิงให้ยาเม็ดเดียวหลับเป็นตาย <laughs> แล้วมืดอย่างนี้ ต้องย่องเข้าไป เฮ้ย จับเจอตัวเขาแล้ว แปลว่าอยู่ 2 ต่อ 2มืดก็มืดอากาศก็หนาว เดี๋ยวจะปราดให้เรียบ ก็จะมีแบบ ขาเรียวด้วย
นั่นแน่ โอ้โหสุดยอด
โอ้ย แน่นมาก แน่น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 
จ๋าจ๋าพี่จ๋า
เด็กมันเล่นนี่หว่า อย่าร้องนะ
โอ้ไม่ร้องจ้ะพี่ เดี๋ยวเงียบกิ๊บเลย
วันก่อนไปลั่นบ้านเลย ไก่ตื่นอย่าร้องนะ
ไม่ร้องอย่าลูกนานเขียว เย็น
เอารู้ว่าแพรวคุณพระ มีของขวัญจะให้แพรว
จ้า
แพรว ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยใจ
ผู้ชาย
อุ๊ยคุณพ่อ
หุบเขาเล่นลับ
ใหญ่
ฟันดาบกันเองแล้วไงล่ะ
โอ้โหแต่ใหญ่ตูดแน่นมากเลย
เดี๋ยวก็ทำอะไรกันอ่ะคุณท่านคุณใหญ่อ่ะ
เฮ้ยมึงไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวก่อนกูหามือสองตัว ไปทำอะไรอ่ะ
ใคร
ไอ้ใหญ่
ครับ
เราคนแรกเลย มาทำอะไรที่ห้องแพรว
มาเข้าห้องน้ำครับ
เฮ้ย ห้องน้ำในห้องก็มีอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อไอ้นี่เข้าอยู่
ผมไม่ได้เข้าไม่ได้เข้า
มึงเข้าเหรอ
ไอ้เข้าห้องน้ำ
ไม่ได้เข้า
เข้า
ไม่ได้เข้า
มันเข้าอยู่ครับ
อ่ะแล้วมึงมาทำไมที่นี่
ผมมาฉีดปลวกบ้านแถว
เฮ้ย มึงไม่น่าฉีดปวกมึงเหรอ
กระตอมปลวกมันขึ้น
แก้ตัว ไอ้ยาวมาทำไม
ผมมาขึ้นหาแพรว
เฮ้ย มึงอุ้ยเวรขึ้นหาใครฮะ
ผมมาขึ้นไอ้นี่ขึ้นเสาให้แพรว
แต่เดี๋ยวก่อนแต่
เสา
ว่าจะ
คุณท่านอ่ะคุณท่านมาทำไม
คุณพ่อมาทำอะไรเนี่ย
นี่ พระเอกหน้าหนู
คุณพ่อมาทำอะไรห้องแพรว
พ่อจะมาใส่บาตรตรงนี้
ฮะ
บังเอิญพระเขาเดินผ่านตรงนี้ประจำอีตอนเองไม่อยู่พ่อมาทุกวัน
จะใส่บาตรได้ไงมันเพิ่งตี 2นะครับ
อ๋อก็ปรึกษาเจ้าว่าช่วงตี 5คนมันเยอะขอตี 2ขอคิวแรกเลย ก็ตี 2แล้วเดินแล้วไงทีนี้
เชื่อไหม
จริง
ไม่น่าเชื่อ
พระวัดตลาดใหม่รู้จักกันสนิทกันเลยเจ้าอาวาสน่ะ
แล้วไหนไม่เห็นกับวงกับข้าว
ชื่ออะไร
ฮะ
เลย
หลวงพ่อชื่ออะไร
ชื่อพระ ชื่อพระอาหารแล้ว
อ๋อ
ถือไม่ได้
พระ
ไปเลยแยกย้ายกันเลย
อย่าให้รู้นะว่ามาจากไหนกันนะ
ไปเดี๋ยวจะรอใส่บาตรไป
ไปอยู่แล้ว
ไอ้หนู
ครับ
ในหูตาเพลวเราเชียว
รู้เลย
อย่านะอย่าให้จับได้นะ
ลาแล้วครับ
ไปลูกไปไป เวรแล้วจะแผ่ว